การปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นการตอบแทนคุณพ่อแม่นะคะ ได้ดีมากๆนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ และตรงนี้มันเป็นความกตัญญูด้วย เวลาที่เรานึกถึงบุญคุณของพ่อกับแม่เรานะคะ บางคนก็คือตั้งใจเรียนนะคะ ไม่อยากทำให้พ่อแม่ผิดหวัง เวลาที่เราจะไปทำอะไรไม่ดีอย่างเนี้ยนะคะ เอ่อ เราก็นึกถึงพ่อแม่เรานะคะ เราไม่อยากให้ร่างกายหรือว่า เอ่อ ตัวเองที่พ่อกับแม่รักอะนะคะ มันไปทำอะไรไม่ดี แต่ในนะคะ วิถีชีวิตหรือวิธีกรรมนะคะ ก็อาจจะทำให้เราผิดไปบ้างนะคะ พลั้งไปมากนะคะ แต่ว่านะคะ เมื่อเรารู้ตัวนะคะ แล้วเราก็กลับมาพยายามกตัญญูกับพ่อกับแม่เรา โดยการทำตัวเองให้มันดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ายิ่งนะคะ ผลิตตนเองให้เป็นพระอริยบุคคลได้เนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นการตอบแทนพ่อแม่ได้ดี ดีมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ยิ่งทำให้พ่อแม่เป็นพระอริยบุคคลได้ ก็ยิ่งนะคะ เป็นการตอบแทนที่เหมือนกับโอเคละนะคะ จบละ สิ้น เอ่อ เหมือนกับค่าน้ำนมได้ทดแทนหมดแล้วนะคะ ในบุญคุณของพ่อกับแม่เหมือนที่พระพุทธเจ้าทำนะคะ ที่ส่งไปโปรดพระพุทธมารดานะคะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่นะคะ เรา เอ่อ เกิดกิเลสขึ้นมานะคะ อันนี้พูดในเวอร์ชั่นของคนปฏิบัติธรรมเนาะ เวลาเกิดกิเลสขึ้นมา เกิดโกรธขึ้นมานะคะ นึกคิดจะทำอะไรไม่ดีนะคะ การนึกถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่จะมาช่วยเราหยุดยั้งเราได้ มาเป็นสติให้กับเราได้ นะคะ โกรธ มีคนทำร้ายเรานะคะ มีคนว่าเรา มีอะไรต่างๆนานา เออ เราอยากจะให้ชีวิตนี้นะคะ มันมีคุณค่าขึ้นมาด้วยการพยายามขัดเกลากิเลส มันโกรธเกิดขึ้นละนะคะ เราเป็นปุถุชนไม่ว่ากันนะคะ โกรธได้นะคะ โกรธได้ แต่พยายามนะคะ คำว่าให้อภัยเนี่ยนะคะ นับหนึ่งของการให้อภัยก็คือการทำให้ตนเองปราศจากโทษของโทสะก่อน โทสะมันเกิดขึ้นแหละนะคะ แต่เราจะไม่ให้โทสะนี้มันขยายแผ่อาณาเขตออกไปนะคะ อ่ะ โกรธ แกโกรธไปนะ เออ โกรธไปนะ อดทนกับมันนะคะ อดทนไปนะคะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ หรืออาจจะไม่แป๊บก็ได้ แต่อย่างน้อยนะคะ เราไม่ไปทำอะไรกลับ เราไม่ไปทำบาปกลับ เราไม่ไปทำตามอำนาจของโทสะ เราพยายามมีขันติอดทนอดกลั้นเอาไว้ นะคะ หรือว่าใครทำวิปัสสนาได้ โอ้โห ยิ่งดีเลย เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของโทสะ จนเห็นการเกิดดับของโทสะ โอ้ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เนี่ยคือการตอบแทนคุณพ่อแม่ เนี่ยคือการนะคะ ใช้ความกตัญญูเป็นที่ตั้ง เป็นที่ระลึก เป็นเครื่องเตือนใจของการทำความดีนะคะ รับรองเลยถ้าทำอย่างเนี้ยนะคะ เดี๋ยวชีวิตเรานะคะ อุปสรรคอะไรต่างๆนานา มันก็จะช่วยเคลียร์ทางให้เองนะคะ บางทียังไม่ต้องให้เงินพ่อแม่เลยนะ แค่ทำอย่างเนี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเออถ้าเรามีศักยภาพเราก็ให้เงินพ่อแม่ได้ ท่านเออทำให้ท่านมีความสุข ท่านอยากไปเที่ยว ท่านอยากได้นู่นได้นี่อะไรเงี้ย ก็ค่อยว่ากันนะคะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยทำตรงเนี้ยให้มันดีนะคะ ถ้าเรามีจิตสำนึกที่ดีนะคะ เราจะยิ่งตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ได้ผลดี แล้วก็เป็นบุญอย่างสูง บุญตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ จะมาช่วยนะคะ หนุนดวงชะตาของเราให้ประสบความสำเร็จเองค่ะ